โอเคผมกูวิญญาณนะครับกูเกิดมาแล้ว กูมาแล้ว โอ้ย ไอ้สิงโต เช็ดมืออย่าง
악에게 징벌을
เป็นแม่ง
방패
โอ้โอ้โอ้ ปล่อยอะไรมาน่ะพี่ เอาเวลา เอสไงอ่ะ พอเราทำอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็โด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 นะครับโดนะครับโดมีกูเอาหมดโดครับโด ใช่การโดนี่แหละ การโดน่ะมันเป็นจิตวิญญาณ แล้วพี่เอาไง นะฮะ โอเค เลือกกล่องไหนก็เอากล่องไหนก็ หลับตาเอากล่องนี้แล้วกันหลับตาแล้ว เยส ไม่น่าหลับตาเลยเออ อยากได้ไอ้เพชรสีเขียวอ่ะ เพชรสีเขียวเป็นอะไรที่ดีที่สุด เคยเห็น มามาแล้วไอ้กระต่ายบ้องแบว โอเคนายเก็บไปเลยเดี๋ยวเราจะทิ้ง อะไรไม่รู้ทิ้งหมดทิ้งครับ ทิ้งครับเอาครับ คลิปนี้มันสั้นนะครับสั้นสั้นนิดหน่อย โอ้เฮ้ยอะไรอะเย็ดโหดจัด ใครได้อะ ไม่ได้ไอ้เสือเอ้ย เอ้ยได้ไม่ได้ไม่ได้ทุกคน อะไรอะ บัตรผ่านประตูอะไรวะ อ่าฮะนี่ก็คือเมืองอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ เราก็จะออกจากปาร์ตี้เขาก่อน แจ๊บนะ โอเค นี่ก็ข้อมูลนะครับก็ไปดูข้อมูลอะไรบางอย่าง อ่ะเอ้ยอันนี้อะไรวะ โอ้น้องสาว
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
เห็นไหมครับมันจะเป็นภาษาไทย
ข้าเป็นผู้ช่วยงานเทศกาลในส่วนของพระราชวังค่ะ
เหรอคะ จริงเหรอคะ ขอได้ไหมคะเนี่ย
หากว่ารู้สึกเบื่อกับการผจญภัย ก็สามารถแวะมาที่นี่ได้ทุกเมื่อนะคะ
ผมไม่รู้สึกเลยสักนิดเดียวเฮ้ยอะไรอะ
อืม ท่านนี่เอง
กูนี่แหละ เรียน skill ใหม่เหรอ
ต้องรู้จักเตรียมอาวุธไว้ให้พร้อมเสมอ
โอ้โห กูว่าแล้ว skill นู้นชัวร์ๆโอเคนี่ก็เมืองอันศักดิ์สิทธิ์แล้วอันนี้จริงมีเมืองบ้านเกิดอีกนะครับ แล้วจะมี movie อ่าฮะมี movie อยู่ นะครับ movie บ้างอะไรบ้างแล้วก็ใครจะซื้อของขายของตรงนี้อัปเกรดของอะไรพวกนี้นะฮะ โอเค นี่ก็เอาไว้เป็นไอ้ไอ้คนเนี้ย สวัสดีนาย
สวัสดี
ไม่ไม่สวัสดีอ่ะอ่าสร้างนี้ครับ ก็หาที่เป็นรูปนี้ ปิ้งออกจากเป็นรูปอย่างนี้ อ่าแล้วเพชรสีเขียวดีที่สุดนะครับ ก็เอาไปทำอะไรพวกนี้ได้ สร้างไม่ได้เราไม่มีเพชรสีเขียวนะ <laughs> โอเค แล้วผมจะปิดท้าย กันนี้แค่นี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะ นี่คือสะพานใจกลางเมือง นัดกับเพื่อนบ่อยๆนะครับตรงนี้ โอเค แล้วก็จะมาเต้นท่า นี้กันนะครับ อุ้ยเชียโคโยตี้กูไม่เอา นี่ยังไงตื้อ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 ไอเชียงงเสียสัตว์ นี่ไง ตอนนั้นผมเต้นกับเพื่อนแบบ สามคนอะตรงสะพานโอ้โห เต้นพร้อมกันซะด้วย มีคนมาดูเต็มเลย ตื้อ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  โอเค อ่าแล้วก็
아 니,
บ๊ายบาย
그건 아니지.
พบกันใหม่นะครับ